ผลการดำเนินโครงการพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ในยุคดิจิทัล
จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ วิทยากร 3 คน เข้าร่วมจริง 3 คน นักศึกษา 32 คน เข้าร่วมจริง 32 คน รวมทั้งสิ้น 35 คน งบประมาณค่าใช้จ่ายจริงในการดำเนินงาน งบประมาณเป็นเงินจำนวนเงิน 11,870 บาท การบรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ จำนวนนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม 32 คน นักศึกษาชั้นปีที่ 3 หมู่เรียน 62/65 สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม เข้าร่วมโครงการตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ ร้อยละ ความรู้ความเข้าใจที่นักศึกษาได้รับ 32 คน นักศึกษามีความรู้เรื่องการทำธุรกิจ SME Startup ในยุคดิจิทัล เพื่อให้สามารถปรับตัวและรู้เท่าทันการทำธุรกิจ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ 1. ผู้เข้าร่วมอบรมสามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปพัฒนาอาชีพในอนาคตได้ 2. ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้เรื่องการทำธุรกิจ SME Startup ในยุคดิจิทัล และสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริง 3. ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้ในหลักของการทำธุรกิจ และมีความมั่นใจในการทำธุรกิจเล็กๆ มากขึ้น
ผลที่ได้รับประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการกิจกรรมนี้ 1. ผู้เข้ารับอบรมมีความรู้ในเรื่องวิสาหกิจชุมชนคืออะไร การเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง และสามารถนำไปพัฒนาอาชีพในอนาคตได้ 2. ผู้เข้าร่วมอบรมมีความรู้เรื่องการทำธุรกิจ SME คืออะไร และสามารถทำได้อย่างไรในยุคดิจิทัล และการทำธุรกิจสตาร์ทอัพคืออะไร และสามารถทำได้อย่างไรในยุคดิจิทัล 3. ผู้เข้ารับอบรมมีความรู้ในหลักการของการทำธุรกิจ และมีความมั่นใจในการทำธุรกิจเล็กๆ มากยิ่งขึ้น ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เพศหญิง 16 คน คิดเป็นร้อยละ 50 เพศชาย 16 คน คิดเป็นร้อยละ 50 รวมทั้งสิ้น 32 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถาม สามารถดูรายละเอียดได้ตามตารางเลยค่ะ ปัญหาอุปสรรคและแนวทางการพัฒนาการดำเนินโครงการครั้งต่อไป ปัญหาที่ 1 นะคะ ความรู้ที่นำมาเสนอยังไม่ค่อยหลากหลาย แนวทางการแก้ปัญหานะคะ หากให้ทำโครงการนี้ต่อ จะเพิ่มความรู้ที่เกี่ยวข้องกันที่หลากหลายมากกว่าเดิม ปัญหาที่ 2 ไม่มีอุปกรณ์ไว้สำรองเวลาทำเสียค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ สำรองอุปกรณ์ต่างๆ ไว้เสมอค่ะ ผลการดำเนินโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ อบต.บ้านกระแชง จังหวัดปทุมธานี
จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการ วิทยากร 5 คน เข้าร่วมจริง 5 คน ผู้สูงอายุ 40 คน เข้าร่วมจริง 40 คน รวมทั้งสิ้น 45 คน งบประมาณค่าใช้จ่ายจริงในการดำเนินงาน งบประมาณเป็นจำนวนเงิน 14,680 บาท การบรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ จำนวนผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรม 40 คน กลุ่มผู้สูงอายุ เข้าร่วมโครงการตามเป้าหมาย ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ ร้อยละความรู้ ความเข้าใจที่ผู้สูงอายุได้รับ 40 คน กลุ่มผู้สูงอายุมีทักษะในอาชีพ ทำเครื่องจักสานและปลูกผักไฮโดรโปนิก และมีความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพ ผลการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ 1. กลุ่มผู้สูงอายุได้รับความรู้ในเรื่องการพัฒนาอาชีพ และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้จริง 2. ได้มีความรู้และความเข้าใจในเรื่องสุขภาพ การรับประทานอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ 3. ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีสุขภาพจิตที่ดี จิตใจสดชื่นแจ่มใส
ผลที่ได้รับประโยชน์ที่ได้จากโครงการกิจกรรมนี้ 1. ผู้เข้าอบรมมีความรู้ในเรื่องการทำเครื่องจักสานและการปลูกผักไฮโดรโปนิก และสามารถทำเป็นอาชีพได้จริง 2. ผู้เข้าร่วมอบรมสามารถนำความรู้เรื่องสุขภาพของผู้สูงอายุ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และส่งผลให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น 3. เสริมสร้างสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เพศหญิงจำนวน 20 คน คิดเป็นร้อยละ 50 เพศชาย 20 คน คิดเป็นร้อยละ 50 รวมทั้งสิ้น 40 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถาม สามารถดูรายละเอียดได้ตามตารางเลยค่ะ ปัญหาอุปสรรคและแนวทางการพัฒนาการดำเนินโครงการครั้งต่อไป ปัญหาและอุปสรรคนะคะ 1. อาชีพที่นำมาเสนอยังไม่ค่อยหลากหลาย แนวทางการพัฒนานะคะ หากได้ทำโครงการนี้ต่อจะเพิ่มอาชีพที่หลากหลายมากกว่านี้ 2. ไม่มีอุปกรณ์ไว้ใช้สำรองเวลาทำเสีย แนวทางการพัฒนานะคะ สำรองอุปกรณ์ต่างๆไว้เสมอค่ะ